สวัสดีครับ สวัสดี FC ประพันธ์ซาวด์ทุกท่านแล้วกันครับ วันนี้ผมมารีวิวนะครับ มาขายของนะครับ เป็นมิกซ์ดิจิตอลมือสองนะครับของ Digilight นะครับผม ก็ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้ เป็นมือสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ สามารถที่จะสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ เป็นมือสองมีเครื่องเดียวนะครับ มีเครื่องเดียวนะครับใช้งานปกติทุกช่องนะครับผมนี่ เปิดหน้าจอเปิดติด ปกตินะครับผม option ก็มีให้เล่นเยอะนะครับ มี EQ มี คอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูให้ดูฟังก์ชันช่องหนึ่งเป็นตัวอย่างก่อนแล้วกันนะฮะ ฝั่งข้างบนก็จะเป็น gate นะครับตัวนี้ ช่องเยอะนะครับตัวนี้ข้างหลังด้านหลังนี่ครับ เห็นไหมฮะ ช่องไมค์นี่เสียบได้ถึง ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวนะ นี่ครับ XLR นะครับเป็น balance เนี่ยเข้าได้อยู่ 12 ช่องเลยครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นช่องออกนะครับ ช่อง output นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น aux นะครับ เป็น aux ได้ 6 นะครับผม ผมก็ไม่ค่อยถนัดเรื่อง การใช้ mix เท่าไหร่นะครับอ่ะตัวนี้ มันมีเยอะนะครับ option เยอะมากนี่เห็นไหมฮะ มี EQ ในตัวนะครับ มี gate มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ นี่มีเอฟเฟกในตัวนะครับ ตัวนี้ นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ นะครับนี่ครับ EQ สามารถเคลียร์ EQ ได้นะครับนี่ มี EQ ในตัว ให้กดให้ดูเป็นตัวอย่างหนึ่งช่องนะครับเห็นไหม มีเอฟเฟกนะครับเอฟเฟก รุ่นนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ยังไม่ค่อยถนัดในการใช้งานนะนี่ มีเอฟเฟกในตัวมีทุกอย่างเลยครับนี่มีคอมเพรสเซอร์นี่เห็นไหม EQ มีทุกช่องนะครับ อิสระทุกช่องนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็นี้ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทรวมส่งนะครับ มีกล่อง rack ให้ด้วยครับนี่ มีกล่อง rack นี่ครับ rack มีกล่อง rack ให้ด้วยนะครับ 19,500 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งก็นู่นครับ20,000กว่านู่นครับ20,000ปลายๆนะครับผมมือหนึ่ง นะครับ อันนี้มือสองนะครับ19,500นะครับ สภาพสวยมากนะครับ สภาพสวยๆเลยเห็นไหมฮะนี่สามารถเลื่อนสไลด์เป็นหน้าจอเป็น touch screen นะครับหน้าจอเป็น touch screen เห็นไหมฮะ หน้าจอ touch screen นะครับผม นี่ เห็นไหมฮะ option เยอะนะครับ นี่แต่ผมใช้ไม่ค่อยเป็นนะตัวนี้ถ้าเป็นพวก XA พวกอะไร ก็ใช้เป็นอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ 19,500 บาทนะครับ รวมกล่อง rack ด้วยนะครับ รวมส่งฟรีนะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับ มิกดิจิตอลนะครับของ Digilight นะครับของ Digilight นะครับ ตัวนี้ input ได้ถึง 12 ช่องนะครับ อิสระ นะครับผม เป็น XLR ทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ เป็น XLR ตัวนี้ก็สามารถที่จะเป็น ตัว jack phone สามารถเสียบได้อีก 4 ช่องนะครับ ช่อง 1 2 1ถึง4นะครับผมนะประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรนะครับ 0986524116 Facebook ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับ 0986524116 Facebook ประพันธ์ซาวสุรินทร์นะครับสำหรับคลิปนี้ ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ อยากได้เป็นมิกดิจิตอลนะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มีเครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ ทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ